To you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful. Perfect for the beautiful game.
สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การจำลองการแข่งขันฟุตบอล FA ครับรอบเซมิไฟนอล คู่ระหว่างโคเวนทรีซิตี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรบกวนเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะครับผม สำหรับการแข่งขันจริงของคู่นี้ครับก็จะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ 21 เมษายน 2567 เวลา 3 ทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยนะครับผม วันนี้ครับเจ้าบ้านโคเวนทรีซิตี้ครับทีมอันดับ 8 ในตารางคะแนนแชมเปี้ยนชิพครับ ก็จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอันดับ 6 ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ มุ่งหมายที่จะเอาถ้วยนี้ให้ได้ครับเพราะว่าเหลือลุ้นแชมป์อยู่ถ้วยเดียวครับใน ถ้วย FA ครับนัดนี้ก็ต้องเน้นเป็นพิเศษครับ สำหรับแฟนๆที่เข้ามารับชมคลิปกันครับก็สามารถร่วมสนุกทายผลการแข่งขันกันเข้ามาได้ครับว่าทีมใดจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปด้วยสกอร์เท่าไหร่ครับผู้ตัดสินเป่าเริ่มเล่นครับเป็นทางด้าน เจ้าบ้านครับโคเวนที่ชุดสีฟ้าจะบุกจากซ้ายมาขวา ในขณะที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมเยือนจะบุกจากขวามาซ้ายครับ บอลเปิดยาวมาตรงนี้ครับจะให้มาที่รัสมุสฮอยลุนก็ โดนดักเอาไว้ได้ครับ ซิมวนมาสวยที่ตรงนี้ครับพาวเมอร์ครับ เล่นมาที่ซิมออกซ้ายมาที่ ไว้นะครับยัดมาที่ซิมอีกครั้งหนึ่งมีโอกาสตรงนี้ก็ยังไม่ผ่าน มาร์ติเนสเลยครับลงมาช่วยได้ทันครับแล้วเปิดยาวมาเลยครับรัสมุสฮอยลุนหลุดมาตรงนี้ก็ผู้รักษาประตูออกมาเคลียร์ไว้ครับ ครับ แม็กไกว ฝากมาบูโน่ตรงนี้ออกซ้ายมาก่อนครับ วานบิสซาก้า ฝากคืนมาบูโน่เฟอร์นันเดสยัดมาตรงนี้รัสมุสฮอยลุนพลิกสวยแล้วปั่นด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โหบอลเสียบเสาเข้าไปเลยครับ1-0ครับคมกิจจริงๆครับตรงนี้รัสมุสฮอยลุนครับ โอ้โอกาสครั้งแรกของเจ้าตัวครับในนาทีที่11ครับ โอ้โหรัสมุสฮอยลุนครับทำประตูขึ้นนำให้กับทางด้านทีมเยือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปแล้วครับ เนี่ยครับบอลค่อยๆขึ้นมาทางด้านกลับซ้ายครับวันบิสก้าฝากมาตรงกลางที่บูโน่เฟอร์นันด์ครับจ่ายยัดให้รัสมุสฮอยลุนครับตรงนี้พลิกเข้าซ้ายครับแล้วก็ยิงเร็วตรงนี้ครับบอลเสียบเสาไกลเข้าไปเลยครับ โอ้เนี่ยครับเริ่มเกมมาได้สวยครับทางด้านทีมเยือนครับโอ้ต้องชมทางด้านรัสมุสฮอยลุนนะครับ บังเหลี่ยมแล้วก็พลิกเข้าในตรงนี้ครับก่อนที่จะซัดด้วยซ้ายบอลเสียบมุมเข้าไปเลยครับ ขึ้นนำเร็วครับ โทมัสเปิดขึ้นหน้าไปเลยครับ บอลตรงนี้ก็ยังลึกไปถึงทางด้านโอนาน่านะครับ ออกซ้ายมามาติเนสตรงนี้ ก็บี้ไมนูคืนมาที่มาติเนส เล่นกับทางด้านแม็กไกวครับ คาเซเมโล แม็กไกวเปิดยาวไปเลยครับมาขัดแรดฟอร์ดก็บอลยังมาถึงฮอยลุนออกขวามากานาโชจะเล่นชิ่งกันตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านพาวเมอร์มาที่เคลลี่ เปิดยาวมาที่ซิมครับ เอาบอลลงได้สวยครับ มีเติมมาตรงนี้ทางด้านกาบขวา ตาวเลสยัดมาตรงนี้พาวเมอร์มีความแข็งแกร่งตรงนี้เอายังได้บอลอยู่ มีไมนูไปขวางตรงนี้ไมนูไปแซะมาได้ครับ ยังเคลลี่บุกต่อครับของทางด้านโคเวนทรีซิตี้ครับ เชฟตรงนี้ก็เป็นบอลฟาวของทางด้านคาเซเมโลครับไปเข้าพวดตรงนี้ครับ ผู้ตัดสินต้องวิ่งเข้ามาเตือนแล้วครับไปเล่นตรงนี้ทางด้านคาเซเมโล นี่ครับแต่บอลหนีไปแล้วครับคาเซเมโลมาช้ากว่าครับไปเข้าสกัดตรงนี้ เป็นลูกฟรีคิกของทางด้านโคเวนทรีซิตี้ครับ เอาครับ เชฟยืนอยู่ที่บอลตรงนี้แล้ววิ่งมาเปิดเข้าในมาตรงนี้ก็มีทางด้านไมนูครับเคลียร์สกัดออกไปก่อนครับ วันบิสกายังเก็บบอลเอามาเล่นได้ครับวันบิสกา ยกไปข้างหน้าเลยครับก็ยังไม่ถึงฮอยลุนนะครับ บอลยังมาเข้าทางดาโลครับยัดมาตรงนี้กานาโชฝากมาฮอยลุนเข้าซ้ายมาคัดแรดฟอร์ดจะยิงตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านบล็อกอ่ะครับโคพาวเมอร์ ไหลมา ทาวาเลสยัดมาตรงนี้ที่ซิมจะออกซ้ายไปตรงนี้ก็ไม่ผ่านแม็กไกวครับ ดาโล จะเปิดไปตรงนี้ก็ยัง ติดบูโน่ครับ มาตั้งกันใหม่ครับแม็กไกวก็ยกขึ้นหน้ามาอีกแล้วครับ เคลลี่เก็บบอลได้ครับเปิดสวนมาซิม ครับยังมาเข้าทางซิมครับออกซ้ายมาตรงนี้เอาไปแม็กไกวก็ยังเคลียร์ไว้ได้ครับเกือบเคลียร์ไม่ดีเหมือนกันครับทางด้านฮาวิแม็กไกว บูโน่เฟอร์นันพาบอลขึ้นมาเองออกซ้ายมาวันบิสกาตรงนี้มาคนเดียว ตัดเข้าในมาฝากที่บูโน่เล่นมากานาโชครับ เอาละมาคันแรดฟอร์ดตอกส้นมาสวยแล้วรัดมุนฮอยลุนยิงเหลี่ยมเดิมแล้วโอ้โห2-0เข้าไปแล้วครับโอรัดมุนฮอยลุนครับนาทีที่30ครับทำประตูที่2ให้กับตัวเองครับทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกขึ้นมานำโคเวนทรีซิตี้ไปแล้วครับโอ้โหคู่ตรงนี้ครับ ต้องชื่นชมจริงๆครับกองหน้า ของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนนี้ครับรัสมุสฮอยลุนครับ โอ้มีโอกาส2ครั้งครับเป็น2ประตูครับ ใช้โอกาสไม่เปลืองนะครับด้านรัสมุสฮอยลุนครับ เนี่ยครับ แรดฟอร์ดตอกส้นให้ตรงนี้ครับฮอยลุนแต่ง บอลจังหวะแรกดีครับแล้วก็ซัดด้วยซ้ายบอลเสียบมุมเข้ามุมเดิมไปเลยครับ2-0ครับ เนี่ยครับบอลมีติดไซส์นิดๆครับ เลี้ยวหนีผู้รักษาประตูก่อนที่จะเสียบเสาไกลเข้าไปครับ
Manchester United
เอาครับ
two-goal lead.
เหมือนจะงานเข้าครับทางด้านเจ้าบ้านครับ ผ่านไปครึ่งชั่วโมงครับโดนทีมเยือนบุกนำไปแล้วครับ กานาโชคืนมาดาโลตรงนี้ กานาโช ฝากมาตรงกลางครับบูโน่ มาคาแรดฟอร์ดไหลมาตรงนี้ลาสฮอยลุนซัดด้วยซ้ายตรงนี้โอ้โหแฮตทริกฮีโร่ไปเลยครับมุมเดิมจริงๆครับวันนี้3ยิง3ครั้งเป็น3ประตูครับลาสมุทฮอยลุนโอ้โหตรงนี้คมกริบแล้วครับ โอ้โหตรงนี้ ผ่านไปไม่ถึง3นาทีครับทำประตูที่3ของตัวเองได้แล้วครับทางด้านลาสมุทฮอยลุนครับ วันนี้เป็นวันของเขาจริงๆครับทำอะไรก็ดีไปหมดครับ เหลี่ยมเดิมมุมเดิมนะครับ เดี๋ยวคนเดิมครับแรดฟอร์ดแอสซิสต์ตรงนี้ครับให้ทางด้านฮอยลุนพลิกด้วยซ้ายครับ โอ้โห เนี่ยครับ คมจริงๆครับลาสมุสฮอยลุนวันนี้ ยิงจากบริเวณหน้า กรอบเขตโทษครับ บอลเสียบมุมเข้าไปเลยครับ
Three without reply. This is becoming a stroll.
ครับต้องบุกขึ้นมาบ้างครับทางด้าน โคเวนทรีครับ
Will be looking to cause
แต่ก็
damage here.
บุกไม่ขึ้นนี้ครับบอล
Wan-Bissaka drives it forward.
ถ้าย้อนชมสถิติกันของทั้งสองทีมครับ ก็เคยเจอกัน 4 นัดนะครับเป็นทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเอาชนะไปได้ถึง3นัดครับโดยแพ้ให้กับทางด้านโคเวนทรีเพียงเกมเดียวครับ โดยเกมที่แพ้ให้กับ โคเวนทรีครับเป็นฟุตบอลลีกครับต้องย้อนกลับไปในปี 2017 นู่นเลยครับ ซึ่งนัดนั้นครับเป็นทางด้านโคเวนทรีครับบุกมาเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปได้ถึงถิ่นครับ2-0ครับ ครับ บอลมาตรงนี้มงเคลียร์ไว้ได้บอลมาถึงโทมัส วนมาตรงนี้ฝากไปที่คิชชิ่งครับ คิชชิ่งยกไปข้างหน้าเลยครับบอลอยู่ที่ซิมครับมงมาตรงนี้ก็ยังไม่ผ่านมาติเนสนะครับ ฮอยลุนพลิกเข้าใน คิชชิ่งขวางไว้ได้ครับ บิดเรลฝากมาเคลลี่ยัดมาตรงกลางครับพาวเมอร์เล่นกับทางเคลลี่ ออกขวามาทาวเลส ยกไปข้างในครับซิมจะพยายามหาเหลี่ยมยิงยังยิงไม่ได้ครับซิมแล้วพลิกเข้าในได้แล้วซิมก็มีทางด้านไมลูไปขวางตรงนี้ครับผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันในครึ่งเวลาแรกตรงนี้ครับเป็นทางด้านทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ บุกมานำโคเวนทรีซิตี้ไปได้3-0ครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวไปรับชมกันต่อในครึ่งเวลาหลังได้เลยครับ
Manchester United, 3 goals to the good
รับผู้ตัดสินเป่านกหวีด เริ่มเล่นครึ่งหลังครับเป็นทางด้านทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชุดสีแดงจะบุกจากซ้ายมาขวาบ้างนะครับ บอลขึ้นทางด้านกลับซ้ายครับแรดฟอร์ดมีขวางมาตรงนี้ก็ไม่ผ่านแล้วเคลลี่ พอเมอร์ฝากมาทาวาเลสตรงนี้มีข้างหน้าเติมครับ ซิมรับบอลครับ ตรงนี้มีขวางอยู่ 2-3 ด่านไม่ผ่านแล้วครับแรดฟอร์ดแล้วเป็นบอลสวน ของด้านแมนยูครับยกไปให้ฮอยลุนตรงนี้ก็มีคิดชิงมงสกัดออกมาได้แรดฟอร์ด ตัดเข้าในมา เล่นมาไมนู คืนมาบูโน่เฟอร์นันด์ครับบูโน่เข้าขวาฝากสั้นมากานาโชเล่นชิงกับทางบูโน่และซัดด้วยขวาตรงนี้ก็บอลยังไม่มีน้ำหนักครับโพลิงออกบอลเร็วมาทาวาเลส ยกขึ้นหน้าไปตรงนี้เป้าหมายอยู่ที่ซิมก็ไม่ผ่านมาร์ติเนสแหละครับ วันนี้กองหน้าของทางด้านโคเวนทรีซิตี้ก็เก็บบอลได้ดีเหมือนกันครับเพียงแต่ว่ายังหาโอกาสจบสกอร์ไม่ได้ครับ กานาโชฝากมาตรงนี้ก็ยังไม่ถึงแรดฟอร์ดครับเคลลี่ตัดบอลได้ คิชชิง มาที่เชฟครับยกมาซิมเอาบอลลงได้ก็ ลึกไปถึงมาร์ติเนสแหละครับ
Talk about singling someone out.
ไมนู
Better late than never, Peter, although it may not apply in this
ออกขวามาทางด้านฮาวิแม็กไกวครับ
Well, we're already game, set, match, or so it feels.
เอาละไป ติดตรงนี้ทาวาเลสแต่ก็ยังเก็บบอลเล่นได้ครับทางด้าน มาร์ติเนสครับ
Casemiro up towards the front line. Just about up to the hour.
ฮอยลุนเอาบอลลงได้สวยครับออกซ้ายมาวันบิสกามีพื้นที่ตรงนี้เปิดมาฮอลัสฮอยลุนได้มงตรงนี้โอ้โหบอลหลุดออกนอกกรอบไปเฉยเลยครับ เกือบทำประตูที่4ให้กับ ตัวเองครับทางด้านรัฐมุตฮอยลุนครับ สำหรับ ทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย5นัดหลังสุดเนี่ยก็ฟอร์มก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหลังจากที่เอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ในศึก FA ครับหลังจากนั้นครับก็ยังไม่ชนะใครเลยครับโดยเสมอไปถึง3ครับแพ้ไป1ครับ โดยนัดล่าสุดครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษก็เพิ่งเสมอ ทางด้าน บอร์นมัธมา2-2ครับทำให้โอกาสในการลุ้นพื้นที่ยุโรปค่อนข้างยากขึ้นครับทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซิม ฝักบอลมาที่ตรงนี้ทาวาเลสได้ยิงกันตรงนี้ก็บอลหลุดออกนอกกรอบครับโอ้โหโอกาสยิงครั้งแรกของทางด้านโคเวนทรีครับ ทำมาสวยครับเล่น 1-2 กันหน้าบริเวณปากประตูตรงนี้ครับก่อนที่จะหลุดเข้ามายิงครับไหลมาครับ บอลยิงไม่ตรงกรอบเองครับ โอ้น่าเสียดายครับทาวาเลสครับ ครับโอนาน่า เปิดขึ้นหน้ามาเลยครับเป้าอยู่ที่ฮอยลุนตรงนี้ก็เอาบอลลงเล่นไม่ได้ครับคิชชิ่งยกมาเร็วเหมือนกันครับที่ซิม คืนมา แล้วบอลก็ยังลึกไปถึงโอนาน่าครับ แรดฟอร์ด วันบิซาก้าวนอยู่ครับตรงนี้คืนมา มาติเนส เปลี่ยนแกนมาเลยครับดาโล เล่นมาที่กานาโชมีดาโลเติมมาสวนครับมีพื้นที่มีเวลาดาโลเปิดไปตรงนี้ลานทุนลุมมงโอ้โหบอลไม่ตรงกรอบครับ โอ้ยังฝังทางด้านโคเวนตี้ไม่ได้ครับ กานาโชนะครับออกขวามาตรงนี้โล่งๆนะครับดาโลเปิดมาเน่งๆตรงนี้ได้มง บริเวณเสาแรกครับ ครับซิมจะชงมาตรงนี้ก็เหมือนเดิมครับบอลลึกไปถึงโอนาน่าครับโอ้บอลโยนยาวของทางด้านโคเวนตี้วันนี้ยังทำอันตรายให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ค่อยได้เหมือนกันครับ ซิม มีทางด้านสายเติมมาครับและไหลต่อมาตรงนี้ไม่ดีครับไม่ผ่านคาเซมิโร่ แม็กไกวออกขวามาดาโลตรงนี้ครับ ดาโล เอาครับไปเล่นยากครับดาโลโดนแย่งมาครับเชฟ จะไหลต่อก็ โอ้ไปรู้กันนี่ครับ แม็กไกว บูโน่ยัดมาลัสมุนฮอยลุน ออกซ้ายมาสวยครับวันบิสากามีพื้นที่ครับมีเวลาครับ เลี้ยงตัดเข้าในมาเล่นกับทางมาคัตแรดฟอร์ดจ่ายยัดให้ลัสมุนฮอยลุนตรงนี้ก็ไปจับยาวไปครับ โกลิงก็เคลียร์ทิ้งออกมาก่อนครับ ดาโล ออกซ้ายมาวันบิสากา อ่ะแล้วไปเล่นช้าตรงนี้ครับไม่ผ่านทาวาเลสครับ
Good energy in defence as well.
โทมัส ยกขึ้นหน้าไปเลยครับ
Forward and wants to help out his defence. I think, any good team really, your striker should be the first line
ผู้ตัดสิน เป่าว่า
and he's
ทางด้านโทมัสอยู่ในตำแหน่งล้ำหน้านะครับ ก็เป็นลูกฟรีคิกของทางด้านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ
Both sides, in fact. Well, to wait until now to make this change seems a bit baffling.
Expecting the miraculous to turn this around from here.
วันบิสก้า ยกไปตรงนี้ แล้วก็ยังไม่ผ่าน บอลมาที่โทมัสครับเปิดขึ้นหน้ามา มาติเนส ฝากมาไมนูครับ แม็กไกว เปลี่ยนแกนมาเลยครับ ไหลมาตรงนี้ทางด้านกานาโชฉีกมาเล่น มีบิดเวลครับ บิดเวล ก็ยังสกัดได้สวยครับเชฟไหลต่อออกมาสวยครับที่ไว้ คืนสั้นมาที่บิดเวล บิดเวลคืนมาคิชชิง คิชชิงเปิดไปข้างหน้าครับซิมจะหม่งชงก็เอาบอลมาเล่นไม่ได้ครับคอบบี้เมนู ไหลมา บูโน่เฟอร์นันเล่นกับไมนูครับมีวันบิสก้า ฝากมาบูโน่ แรดฟอร์ดครับเล่นมาที่แรดฟอร์ดคอยลุ้นแล้ววิ่งทำนาได้ซัดไกลตรงนี้โอ้โหบอลหลุดออกนอกกรอบครับ เกือบทำประตูที่4ให้กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับรัสมุสคอยลุนครับ ผู้ยิงเอามันนี้ครับลูกนี้ เนี่ยครับวิ่งออกมารับบอล ได้ดีครับทางด้านรัสมุสคอยลุนครับ ยังแค่3-0ครับ
Succession. He's run himself into the ground, hasn't he? And it's good to see that the crowd appreciate his efforts because
ซิมก็
real
มงชงมาตรงนี้ก็ เนี่ยครับวันนี้โอนาน่าไม่ค่อยได้ ออกแรงเซฟเท่าไหร่ครับบอลไม่ถึง
Wan-Bissaka
แนว
looking
รับเลยครับทางด้านโคเวนที่
very well to intervene.
แล้วก็เรียบร้อยครับ
And that is that.
เป็นไปตามคาดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับก็บุกมาเอาชนะโคเวนทรีไปได้3-0ครับใน ศึกฟุตบอล FA ครับเซมิไฟนอลครับ ก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
As the fans make their way home, so must we. Good evening.